สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ มื้อนี้บุ๋มมาย่างเลาะสวนยามแลงค่ะ 6 โมงครึ่งแล้ว นกคือสิเข้าบ้านเข้าซ่องแล้วล่ะ เงียบเลยบัดนี้ เงียบหู มื้อนี้วีดวาดวีดวาดเบิดมื้อเอาโลดค่ะ นก <laughs> มื้อนี้บุ๋มมาอัปเดตบักเขือเทศค่ะ เป็นบักเขือเทศสีม่วงเนาะค่ะเนาะ บักเขือเทศบลูเบอร์รี่ เนี่ย แต่ว่ายังบ่เห็นหมากดอกค่ะ เห็นแต่ดอกมาแล้ว เอาบักเขือเทศสี่ต้นเนี่ย ที่บุ๋มเอามาลงปลูกลงในกระบะหลังบ้านเบิ่งเนาะค่ะ มันเหลือจากที่บุ๋มปลูกลงในกระถางที่บุ๋มเคยเฮ็ดคลิปไปเนาะค่ะ ทางพุ้นน่ะ ต้นยังบ่ใหญ่ส่ำนี้ดอกค่ะนี่ มาทางนี้ต้นใหญ่กว่าแล้ว เนี่ย เบิ่งความแตกต่างของมันได้เลยค่ะ เดี๋ยวบุ๋มพาไปเบิ่งทางพุ้น เบิ่งความแตกต่างของมันว่าบักเขือเทศมันมักอยู่แบบใดเนาะค่ะ บ่ว่าสิปลูกไว้หม่องใดบุ๋มก็คือเก่าคือเก่านั่นแหละค่ะ เพราะว่าบุ๋มปลูกบักเขือเทศบ่เคยได้กิน เคยได้กินเทื่อละหน่วย ต้นละหน่วยค่ะ นอกนั้นก็ตาย ออกมาหน่วยหนึ่งก็ตาย เนี่ยสิมาลุ้นซุมนี่ค่ะ สิมาลุ้นซุมนี่ว่าสิได้กินบ่ ว่าสิเกิดดอกมาแล้วจะจับหมากให้บ่ค่ะ มาอัปเดตให้เบิ่ง บุ๋มบ่ได้มาโดนดอก บุ๋มสิเข้าบ้านไปเฮ็ดกับข้าว เริ่มค่ำแล้วค่ะ เวียกหลาย มื้อนี้ไปข้างนอกมาค่ะ บุ๋มเก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งอยู่ แต่ว่าบุ๋มยังบ่ตัดคลิปค่ะ บรรยากาศทางพาพ่อใหญ่ไปหาหมอ ถ่ายรูปวิวข้างทางมาให้เบิ่งอยู่ค่ะ เบิ่งบักพริกของเฮาแหน่ บุ๋มก็เก็บไปเรื่อยๆค่ะ นี่บักพริก หน่วยใดแดงบุ๋มก็ปิดออก ปิดออกเทื่อละกำสองกำ มื้อละกำสองกำถึงสามกำได้ค่ะ กะรวมๆกันไป บักพริกอันนี้เฮาบักพริกแดง พู้นเห็นอ้อยบ่ค่ะ อ้อยที่บุ๋มเอาออกจากกระถางที่บุ๋มเคยทำคลิปไปปีที่แล้วนั่นล่ะค่ะนี่ เอาออกจากกระถางไปปลูกไว้ทางพุ้น งามบ่ค่ะ ฉีโกโดอยู่ งามๆ ใบงามๆ ใส่แต่ฝุ่นซื่อๆได้นั่นค่ะ บุ๋มเอาขี้เป็ดใส่ให้ ใส่บ่แม่นได้เป็นเดือนแล้วบ่ขี้เป็ดนะคะ พู้น พู้น บักนาวเฮาก็เริ่ม เอา อยู่บ่อยู่ก็กดหยุดบัดนี้ โอ้ย ก็เลยได้เริ่มใหม่เลยบาดนี้ สิไปตัดต่อเอาดอกค่ะบัดนี้ งึดหลาย ไปกดหยุดตัวใดเนาะ บักนาว บักนาวฝรั่ง บักเลมอน สุกเหลืองเต็มต้นแล้ว ปีกายนี่ได้บักหลาย ปีนี้ก็ได้หลายคัก ถังมันอยู่ใกล้ถังน้ำหมักค่ะ เปิดฝาออกก็เทจากใส่โลด แล้วก็รดน้ำตาม บ่ได้ผสมหยัง <laughs> มักง่ายคักคือหยังนี่เด้บุ๋ม ปลูกจั่งใดมันก็ได้กินดอกค่ะ บักนาวมันรากมันแข็งแรงแล้ว มันหากินอาหารได้ไกลแล้วค่ะ บ่ต้องบำรุงอิหยังมันหลาย มันก็ได้กิน บักนาวเฮา เบิ่งบักพริกแหน่ บักพริกทางนี่ นี่บักพริกขี้หนูขาว ถ่ายยามมื้อแลงคือขาวงามแท้ ขาวจั๊วะอยู่ ต้นน้อยๆ คอมอดแคดแมด คลอแคแล <laughs> ต้นน้อยๆ แยกออกจากในกระถางมันละเป็นต้นน้อยๆ จั่งซี้เนาะค่ะ เบิ่งแหน่ แยกออกจากในกระถาง มันอยู่กระถางโดนโพด มันแตกยอดออกมาบ่ทัน เบิ่งแหน่นี่ ดอก แต่ก็พอได้เก็บอยู่ค่ะ เหลือปีนี้นะ เหลือกิน เหลือแจก เหลือจ่ายอยู่ดอก บ่ได้ขายดอกค่ะปีนี้ แจกหมู่แจกพวก แจกหมู่แจกพวก ผู้ใดมาเยี่ยมมายาม ก็แจกเพิ่น บักพริกของเฮา พริกในกระบะ ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะค่ะเนาะ ปีนี้ซื้อดินช้าโพด คันโควิดบ่มาก็เลยสิบ่อันนี้ <laughs> มันสิเข้าบ้านแล้วดอกค่ะ ค่ำแล้ว เริ่มมืด เริ่มค่ำมาแล้ว เป็นมัวๆ แล้ว พากันดูแลรักษาสุขภาพกันเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ทุกๆ กำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ